สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับ มื้อนี้บ่าวโจจะพามาชมราคาควายงามของพ่อเลิศเด้อครับเด้อ อยู่บ้านม่วงแก้ว ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรืองครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อครับเด้อ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 17 ครับผม หวยออกเด้อครับ FC ท่านใดถูกก็ขอดีใจนำเด้อครับเด้อ ส่วนทางนี้คันเหียบ่ออกคือสิบ่ได้ดอกเงินน่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปชมเลยครับผม ว่าพ่อเลิศแล้วสิเปิดตัวใดครับผม ครับผม นี่แหละครับผม สวัสดีครับพ่อเลิศครับผม
สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดพ่อ บ่เห็นหน้าเห็นตาโดนครับผม
อยู่จังซี่ละ อยู่หลบโควิด
ครับผม มื้อนี้เปิดจักตัวครับผม
เปิดตัวหนึ่ง
เปิดตัวหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าจังใดครับผม
แม่น้ำหวาน
แม่น้ำหวานเป็นสายเลือดมาแต่ไสครับผม
หลานสาวของเพชรอุดร
ครับผม หลานสาวของเพชรอุดรเด้อครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตา ปากใหญ่ครับผม ขวัญซ่องตาดีครับผม นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเด้อครับเด้อ หัวโหนกโนนดี เอิกบักพร้าวใหญ่ เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม ควายตัวนี้ได้ลูกมาจากตัวแล้วพ่อ
ตัวที่สองในท้องนี่ละ
ตัวที่สองในท้องนะครับเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ เบิ่งยาวดีนะครับเด้อ FC ครับผม ท่านใดสนใจ อยากจะได้ ความสูงสูงเท่าไหร่พ่อ
สูง 137
137 บวกนะพ่อเนาะ
ครับ
บวกลบนิดนึงครับผม นี่ครับผม ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ ยาวดี อ่างลึก เบิ่งขวัญเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งบั้นท้ายก่อนครับ เลี้ยงง่ายบ่ครับผม
เลี้ยงง่าย กินเก่ง
ท้ายมะนาวตัดเด้อครับเด้อ ยาวแบบนี้ กินเก่ง นมสี่เต้าเนาะพ่อเนาะ เล็บแข้งเล็บขาดี กำไลดำคาดขาเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม กิ้งก้างสอบถามพ่อเลิศได้ นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตา หัวโหนกนูนดี ด้วยลูกมาตัวหนึ่งครับผม ตัวที่สองนี่ผสมเก้าเจริญเนาะพ่อเนาะ
ครับ ผสมเก้าเจริญไว้วันที่ 12 นั่นละ ไปลุ้นเอา ไปลุ้นเอาผู้เอาไปต่อ
ผสมวันที่ 12 กุมภาพันธ์ครับผม มื้อนี้วันที่ 17 กะไล่เบิ่งเด้อครับเด้อ ควายตัวนี้ทับออกจากพ่อเลิศครับผม เป็นเจ้าของบ้านม่วงแก้วนี่ครับผม เก้าเจริญ มีใบมีหลอด
เป็นรุ่น
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ เอาไปลุ้นเอาครับผม นี่ครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาดี ควายบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิ
นี่ครับผม คอใหญ่คอตันดีครับผม ตัวปลาคอ คอปลาเข็ง ขวัญตกสวงครับผม ด้านซ้าย นี่ครับผม เกี่ยวขึ้นมาพี้เด้อครับเด้อ นี่ครับผม ครับ สันปะบูครับผม ใหญ่ดี ยาวดี นี่ครับผม FC เด้อครับเด้อ อ่างใหญ่พร้อม ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพ่อเลิศได้ ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่นะครับผม
115,000 บาท
115,000 ครับผม
พร้อมส่งเด้อเนี่ย
115,000 บาท ราคานี่พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ครับผม พร้อมส่งเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อ กริ้งกรางสอบถามได้ หัวโหนกนูนดี ขวัญสองตาครับผม นี่ครับผม ชื่อว่าน้องน้ำหวานนะครับเนาะ เล็บแข้งเล็บขาดีเด้อครับเด้อ นี่ครับผม เล็บน้อยก็กอดดี หรือผู้ใดสิอยากมาเบิ่งมาชมตัวจริงก็ได้ อยู่บ้านม่วงแก้วครับผม ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
088
088
7344
7344
695
695 นะครับเนาะ พ่อเลิศเด้อครับเด้อ ราคานี่ก็ยังต่อรองได้นิดหน่อยนะพ่อเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อย ยืน
ราคานี่ต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
รอต่อรองได้ครับผม คอกับหัวนี่ว่ามันตรงกันเลยครับ คอใหญ่คอตันดีนะครับเด้อ ผู้ใดสนใจครับผมก็มาชมตัวจริงได้ เอาอีกนะครับ เบอร์โทรศัพท์
088
088
7344
7344
695
695 เด้อครับเด้อ พ่อเลิศเนาะครับเนาะ กริ้งกรางสอบถามได้เด้อครับเด้อ เอฟซีครับผม ผู้ใดสนใจครับผม นี่แหละครับผม ควายบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ รับประกัน
บ่มีตำหนิ
ขาทกขาถอนหางดอกเด้อครับเด้อ
บ่มีตำหนิ
ประเภทกินหญ้านี่เลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายกินเฟียง
นี่ครับ
กินเฟียงเก่ง
กินหญ้ากินเฟียงเก่งเด้อครับเด้อ สายพัฒนาเฮา มาเข้าไปเลยครับผม คัดสั้นเท่านี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้เอฟซีหรือแฟนคลับได้รับชม สวัสดีครับ